ตรงๆ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร เชื่อ โค้ชอ๊อตกลับมาทำให้ volleyballหญิงไทย ดีขึ้น บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรีมองว่าการกลับมาคุมทัพ volleyballหญิงทีมชาติไทยของโค้ชอ๊อตเชื่อว่ามีการเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นวันที่ 28 เมษายน 2568 ความเคลื่อนไหว volleyballหญิงทีมชาติไทยเตรียมสู้ศึกรายการสำคัญต่างๆในปี 2025 ล่าสุดเรียกนักกีฬามาทดสอบสมรรถภาพร่างกายช่วงเช้าที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยมี 2 นักตบสาวแกนหลักเข้าแคมป์แล้ว บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรีและแป้นปิยนุชแป้นน้อยเหลือเพียงแค่บีมพิมพิชยากกรำเพียวอัชราพรคงยศและชมพู่พรพันธ์เกิดปราดด้าน บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรให้สัมภาษณ์ถึงการกลับมาคุมทัพลูกยางสาวของโค้ชอ๊อตว่ารู้สึกลุ้นตื่นเต้นอะไรหลายๆอย่างเพราะว่ามันเหมือนแบบว่าเราก็ห่างหายกับอาจารย์ออตเข้าไปนานหนูก็เชื่อว่าในการกลับมาครั้งนี้มันก็น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีอะไรที่ดีขึ้นปีนี้มีทั้งเวียนชิงแชมป์โลกซีเกมเป้าหมายที่รู้สึกว่ามั่นใจมากเลยก็คือซีเกมส่วนชิงแชมป์โลกที่บ้านเราอย่างน้อยมันก็ต้องเข้ารอบ2ให้ได้ก็จะทำให้เต็มที่ volleyballหญิงทีมชาติไทยลงแข่งขันเวียน 2025 สัปดาห์ที่ 1 กรุงปักกิ่งจีนวันที่ 4-8 มิถุนายน 4 มิถุนายนเวลา 15 นาฬิกาไทยพบโปแลนด์ 5 มิถุนายนเวลา 15 นาฬิกาไทยพบเบลเยียม 6 มิถุนายนเวลา 18:30 น.ไทยพบตุรกี 8 มิถุนายนเวลา 15 นาฬิกาไทยพบฝรั่งเศส